รวมทุกไอเดียเด็ดเทคนิคโดนวิถีเกษตรตัวจริงที่ทำแล้วรวย ไม่ต้องมีที่เยอะไม่ต้องทุนหนาขอแค่ใจพร้อมลุย อยากเริ่มอยากรุ่งอย่าพลาดเกษตรเงินล้านเปลี่ยนดินให้เป็นเงินเปลี่ยนความฝันให้เป็นจริง
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรเงินล้านครับทาง YouTube prd7podcast รายการที่จะพาคุณก้าวไปข้างหน้าในโลกของเกษตรกรรมยุคใหม่ รายการที่จะไม่ใช่เพียงแค่พูดถึงเรื่องดินน้ำปุ๋ยหรือว่าพืชผล แต่เราจะพูดถึงหัวใจของการทำการเกษตรที่เต็มไปด้วยความตั้งใจความหวังและการลงมือทำอย่างจริงจังครับ โดยเฉพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ที่กำลังมองหาจุดเริ่มต้นและต้องการแนวทางเทคนิคหรือแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นบนเส้นทางสายเกษตรนี้เป็นไปได้อย่างมั่นใจและมีทิศทางครับ เราเชื่อว่าเกษตรในวันนี้ไม่ใช่เรื่องของการปลูกเพื่อขายแต่เป็นการสร้างคุณค่าทั้งต่อคนปลูกและต่อผู้บริโภคเพราะในแต่ละเมล็ดที่หว่านลงดินไปมักมีเรื่องราวในแต่ละผลผลิตที่เติบโตขึ้นมา มีความพยายามมีความรู้และมีประสบการณ์ซ่อนอยู่ครับ นอกจากนี้รายการของเราจะได้มอบความรู้ที่ใช้ได้จริงไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการผลิตการจัดการปัญหาโรคพืชแมลงหรือภัยธรรมชาติรวมถึงการวางแผนด้านการตลาดการใช้เทคโนโลยีและการต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่มรวมไปถึงหลักในการพิชิตเงินล้านจากการทำการเกษตรครับ หากคุณกำลังคิดจะปลูกทุเรียนนะครับต้องบอกว่าอย่าเพิ่งรีบลงมือจนกว่าทุกคนจะได้ฟังสิ่งนี้เพราะทุเรียนในแต่ละสายพันธุ์มีนิสัยที่แตกต่างกันออกไปรสชาติก็ต่างกันแถมยังปลูกไม่เหมือนกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองพันธุ์ก้านยาวพันธุ์พวงมณีหรือว่าพันธุ์ชะนีแบบไหนที่ใช่สำหรับคุณวันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักสายพันธุ์ยอดนิยมพร้อมกับสิ่งที่ต้องเรียนรู้ก่อนปลูกทุเรียนพูดคุยกับคุณธัญสิทธิ์ชาติวิริยะพงศ์เกษตรจังหวัดจันทบุรีครับ
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังนะครับผมธัญสิทธิ์ ชาติวิริยพงศ์เกษตรจังหวัดจันทบุรี นะครับ
ครับวันนี้ก็จะพาคุณผู้ฟังนะครับมาทำความรู้จักเรื่องของสายพันธุ์นะครับแล้วก็สิ่งที่เราควรจะรู้ก่อนที่จะปลูกทุเรียนครับ อย่างสายพันธุ์ยอดนิยมนะครับหัวหน้าเรามีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยอยากให้หัวหน้าได้พูดแต่ละสายพันธุ์นะครับว่ามีจุดเด่นหรือว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับอย่างเช่นทุเรียนพันธุ์หมอนทองแบบนี้ครับหัวหน้า
ครับผม ก็คือ เนื่องจากประเทศไทยมันมีสายพันธุ์ทุเรียนเป็นจำนวนมากนะครับทั้งสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์การค้า สายพันธุ์พื้นเมืองและก็สายพันธุ์ที่ประจำถิ่นของแต่ละคนแต่ละพื้นที่นะครับ สายพันธุ์ที่เป็นการค้าหลักๆเราก็มี ที่เห็นได้ชัดแล้วก็ปลูกทั่วประเทศ ก็คือสายพันธุ์หมอนทอง
ครับ
นะครับพันธุ์หมอนทองถือว่าเป็นพันธุ์ยอดนิยมที่สุด ไม่ต่ำกว่า 80% นะครับที่เราปลูกสายพันธุ์นี้ นะครับ จุดเด่นของสายพันธุ์นี้ก็คืออันที่หนึ่ง คุณภาพ ของผลผลิต ไม่ผันแปรไปตามสภาพอากาศมากนัก คือสายพันธุ์มันนิ่ง นะครับ ก็คือจะปลูกที่ภาคตะวันออกภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ คุณภาพของเนื้อใกล้เคียงกัน นะครับแล้วก็พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่สามารถนำไปแปรรูปได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นทำทุเรียนทอดทุเรียนกวนทุเรียนทำฟิตได อะไรต่างๆได้ดีเพราะว่า มันมีสัดส่วนของการบริโภคได้สูงกว่าพันธุ์อื่นๆ ก็คือ มีเมล็ดที่เล็กมีเนื้อหนา แล้วก็เปลือกบาง นะครับแล้วขนาดของผล หรือขนาดของลูกมีขนาดใหญ่ นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ทุเรียนพันธุ์หมอนทองนั้นเป็นที่ชื่นชอบ แล้วก็สำหรับผู้ที่ชอบบริโภคนะครับหมอนทองจะบริโภคได้หลายระยะ คือคนที่ชอบกินกรอบนอกนุ่มในก็ได้คนที่ชอบกินเนื้อไก่ฉีก ที่เป็นภาษาทางแม่ค้าเขานะครับก็สามารถบริโภคได้ แล้วก็เนื้อเละเนื้ออะไรก็ ยังบริโภคได้ถึงแม้ว่าจะสุกแล้วก็หล่นจากต้นมาแล้ว ก็ยังมีระยะในการคงสภาพในการบริโภคยังได้ดีอยู่ นะครับอันนี้ก็คือจุดเด่น ซึ่งมันจะแตกต่างจากพันธุ์อื่นนะครับพันธุ์อื่นจะมีระยะสุกแก่ที่กินได้เพียงระยะเดียวถ้ากินก่อน ก็ไม่อร่อยกินหลังก็ไม่อร่อย นะครับอันนี้ก็คือเป็นพันธุ์ที่ได้เปรียบของพันธุ์หมอนทองและก็ เป็นพันธุ์ที่มันทำตลาดของมันเองมานานแล้วแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของ ผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ นะครับ
ครับ
ส่วนพันธุ์ที่สองนะครับที่เป็นพันธุ์การค้าที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน ก็คือจะเป็นทุเรียนพันธุ์ชะนี นะครับทุเรียนพันธุ์ชะนีก็ มันเป็นพันธุ์ที่คุณภาพของเนื้อถ้าสุกแก่ในระยะที่เหมาะสมจะเป็นทุเรียนที่รสชาติอร่อย นะครับมันมีข้อเสียก็คือกลิ่นมันจะแรงหน่อยสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นทุเรียน แต่สำหรับคนที่ชื่นชอบทุเรียนแล้วนะครับ บางคนบอกว่าทุเรียนชะนีคือทุเรียนที่อร่อยที่สุดเพราะเคี้ยวไปมันเป็นครีมมีความเหนียวไม่หวานมากเหมือนหมอนทอง นะครับ แล้วก็ สัดส่วนของการบริโภคได้ก็จะ ใกล้เคียงกับพันธุ์หมอนทอง ขนาดของลูกก็ลูกมีขนาดโตเช่นเดียวกัน นะครับเพียงแต่ว่าการจัดการการดูแลเพื่อให้ได้ของทุเรียนที่มีคุณภาพนั้น นะครับพันธุ์ชะนีจะ จัดการยากกว่า นะครับ ส่วนพันธุ์การค้าอีกพันธุ์ก็คือพันธุ์ก้านยาว อันนี้ มัน คล้ายๆว่าคนที่ชอบ กินทุเรียนแล้วมันมีเป็นครีมเป็นแป้งแล้วก็มีหวานมัน ก็จะต้องชื่นชอบพันธุ์นี้นะครับ แต่เนื่องจากปัจจุบันพันธุ์ก้านยาวเนี่ย พื้นที่เพาะปลูกมันไม่ได้เยอะไม่ได้มากนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็น มีสัดส่วนในเรื่องของ การควบคุมคุณภาพของทุเรียนเพราะว่าถ้าฝนชุกไป มันก็จะ ไม่อร่อยแล้วนะครับก็คือมันจะเป็นลักษณะของไส้ซึม เนื้อแฉะน้ำแล้วก็มีกลิ่นที่ฉุนขึ้น นะครับอันนี้ก็ ถ้าเป็นพันธุ์ที่ เก็บเกี่ยวในช่วงก่อนเข้าหน้าฝน พันธุ์ก้านยาวพันธุ์ชะนีเนี่ยถือว่าเป็นพันธุ์ที่อร่อยที่สุดแล้วล่ะครับ ตัว สายพันธุ์อื่นๆที่ทำเป็นการค้าตอนนี้มันก็จะมีพวกกระดุม ซึ่งจันทบุรีของเราก็จะปลูกกระดุม ในปริมาณที่เยอะแล้วก็เป็นพืชที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร มากพอสมควรเพราะว่าพันธุ์กระดุมเป็นทุเรียนพันธุ์ที่ ออกดอก เร็วแล้วก็เก็บเกี่ยวได้เร็วในขณะที่พันธุ์อื่น ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้มันก็ทำให้มีราคาที่สูงขึ้นนะครับ กระดุมก็จะเป็นพันธุ์ที่มีรสชาติหวานมันนะครับ แต่มันมีจุดอ่อนของมันก็คือขนาดของเมล็ดนั้นมันโต มีสัดส่วนของเนื้อที่บริโภคได้น้อย แต่ มีข้อดีก็คือว่าเก็บเกี่ยวได้เร็วสร้างราคาได้เร็ว นะครับอันนี้ก็ เราก็จะมีพื้นที่ปลูกในพื้นที่อำเภอขลุงเป็นหลักนะครับพันธุ์ กระดุม ส่วนไปปลูกที่อื่นๆก็อาจจะมีขนาดของลูกและอายุการเก็บ ระยะการเก็บเกี่ยวที่แตกต่างกันไปเพราะว่ามันจะออกดอกไปพร้อมกับพันธุ์อื่นแต่ปลูกที่อำเภอขลุง นั้นมันจะออกดอกได้เร็วเพราะสภาพที่ เราเพาะปลูกนั้นนะครับมันจะเป็นดินปนทรายหรือดินทรายเป็นหลักซึ่งมันจะระบายน้ำเร็วแล้วก็แห้งแล้งเร็ว นะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับคือสายพันธุ์ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นซึ่งเราเรียกว่าทุเรียนเบญจพรรณ
ทีนี้ ครับ
ก็คือถ้าที่เราปลูกตอนนี้ก็จะมีพวกมูซังคิง พวกหนามดำพวกนี้ซึ่งเป็นทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามา อันตรงนี้ก็คือมันเป็นกระแสนะครับก็คือ มันโดยการใช้ราคาเป็นตัวตั้งในการส่งเสริมการเพาะปลูก นะครับ ในพันธุ์มูซังคิงถ้าเรามาปลูกในจันทบุรีมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคุณภาพ เพราะว่าทุเรียนถ้าพันธุ์นี้ถ้าอายุต่ำกว่า8ปีการควบคุมคุณภาพมันจะยากนิดนึง และในสภาพของบ้านเรานะครับ ทุเรียนมูซังคิงมันจะ เป็นทุเรียนป่านะครับ การดูแลรักษาไม่ต้องยุ่งยากมากพอมาเจอสภาพที่เราดูแลดีๆ การออกใบอ่อนในช่วงติดลูกช่วงอะไรต่างๆมันก็จะ แตกใบอ่อนได้เร็ว นะครับมันเลยทำให้คุณภาพของเนื้อที่เขาเรียกว่าเนื้อลายเสือ นะฮะเกิดขึ้นก็คือเป็นทุเรียนด้อยคุณภาพไป นะครับ ส่วนพันธุ์อื่นๆก็พวกพวงมณีพวก สายพันธุ์จันทบุรี 1-10 อันนี้ก็ปลูกปลายนะครับไม่ได้ปลูกเยอะแต่ก็ถือว่า เป็นพันธุ์ที่ตอบสนองกับผู้บริโภคภายในประเทศเป็นหลัก นะครับ คือหลงลับแลจะเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองทางอุตรดิตถ์นะครับเป็นทุเรียนที่มีขนาดของลูกไม่ใหญ่โตมากนะครับ คุณภาพของเนื้อมันจะเป็นสีเหลืองเข้ม นะครับแล้วก็ มีรสชาติที่หวานมันเมล็ดลีบ นะครับถ้าดูแล้วมันจะคล้ายๆลักษณะของทุเรียนมูซังคิงคือเมล็ดลีบเหมือนกัน นะครับเพียงแต่ว่า ทุเรียนพันธุ์นี้ ถ้านำไปปลูกที่อื่นนะครับที่นอกเหนือจากพื้นที่ที่ปลูกในอุตรดิตถ์หรือที่อำเภอลับแลแล้ว ขนาดของลูกมันจะเปลี่ยน นะครับก็คือถ้ามาปลูกที่จันทบุรีมันจะได้ลูกใหญ่ขึ้น นะครับ การ รสชาติมันก็อาจจะผิดเพี้ยนไปจากแหล่งดั้งเดิมได้เล็กน้อยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็คือ พันธุ์นี้ก็จะไม่เป็นที่แพร่หลายเท่าไหร่ในพื้นที่อื่นนะครับ
พักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรับฟังรายการเกษตรเงินล้านจากทาง YouTube prd7podcast กันต่อครับ
คุณกำลังฟัง prd7podcast
กลับเข้าสู่รายการเกษตรเงินล้านนะครับทาง YouTube prd7podcast ช่วงนี้พาคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันต่อกับคุณธัญสิทธิ์ชาติวิริยะพงศ์เกษตรจังหวัดจันทบุรีครับ
คือทุเรียนทุกสายพันธุ์นะครับ คือการเพาะปลูกการเตรียมดินสภาพของดินที่ใช้ในการเพาะปลูกก็จะคล้ายๆกัน นะครับคือทุเรียนเป็นพืชที่ขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นในดินทรายดินลูกรังหรือดินเหนียวเพียงแต่ว่าเราต้องจัดการสภาพของแหล่งเพาะปลูกนั้นให้มันเหมาะสม ให้มันเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ ถ้าเป็นทุเรียนดินทราย มันขาดอินทรีย์วัตถุเราอาจจะต้องมีการเติมพวกอินทรีย์วัตถุพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรคลุกเคล้าเพื่อให้ สภาพของดินมันเหมาะสม นะครับถ้าในดินเหนียวเราต้องปรับโครงสร้างของดินให้มันร่วนซุยเช่นเดียวกัน นะครับในดินลูกรังก็จะต้องมีการเพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไป เพื่อที่จะให้มันเหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของต้นนะครับโดยหลักๆแล้วเราจะเห็นว่า ในพื้นที่ปลูกทุเรียน ภาคตอนออกไม่ว่าจะเป็นระยองจันทร์ตราด หรือภาคอื่นๆนะครับตอนนี้เขาจะใช้ระบบการ ปลูกแบบ ทำเป็นโคกหรือทำเป็นร่องลอนกระเบื้อง รูปลอนกระเบื้องทำเป็นร่องลูกฟูก นะครับเพื่อที่จะให้มันระบายน้ำดี ระบายน้ำเร็วในช่วงการเจริญเติบโตช่วงแรกๆที่รากมันยังไม่เยอะทุเรียนไม่ต้องการน้ำขังมันก็จะได้รากแผ่ไปได้เร็ว นะครับ ในลักษณะของการทำ เป็นโคกหรือเป็นร่องลูกฟูกนั้นเราก็จะดูในลักษณะของสภาพภูมิประเทศเป็นหลัก นะครับถ้าที่ราบเรียบส่วนใหญ่เขาก็จะทำเป็นร่องลูกฟูก เพื่อที่จะให้มีทิศทางการระบายน้ำที่ดีแต่ถ้าที่บนที่สูงต่ำไปตลอดแล้วก็ปรับสภาพดินให้เรียบยาก ก็จะทำเป็น เนินหลังเต่าหรือว่าเป็นยกโคกขึ้นมานะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่ บริบทหรือความเหมาะสมของสภาพพื้นที่สภาพภูมิประเทศเป็นหลักนะครับในการ ดูแลจัดการ แต่อีกตัวหนึ่งที่มันจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องก็คือน้ำ นะครับทุเรียนเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับแต่ไม่ชอบน้ำขัง การที่จะปลูกทุเรียน เราจะต้องเตรียมแหล่งน้ำให้เพียงพอ นะครับ ทุเรียนเป็นพืชที่ต้องการน้ำเช่นถ้าทุเรียนทรงพุ่มขนาด6เมตรถึง8เมตรเนี่ย ความต้องการน้ำต่อต้นต่อวัน มันจะมีตั้งแต่160ถึงจนถึง220ลิตรต่อต้นต่อวัน นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราปลูกทุเรียน จำนวน ปริมาณน้ำจำนวนต้นทุเรียนมันจะสัมพันธ์กับปริมาณน้ำที่เราเตรียมนะครับ ก็คือว่า ถ้าทุเรียนเราปลูก10ไร่เราจะต้องมีแหล่งน้ำอย่างน้อย1ไร่ที่มีความลึกไม่ต่ำกว่า 6-8 เมตร นะครับเพื่อที่จะสำรองน้ำให้เพียงพอ นะครับแล้วก็ที่สำคัญจะต้องหาแหล่งน้ำมาเติมด้วยในกรณีที่ มันไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ในปริมาณที่เราต้องการนะครับอาจจะต้องเจาะบาดาลเจาะอะไรต่างๆหรือหาแหล่งน้ำจากแหล่งอื่นมาเติมนะครับ เพราะทุเรียนเนี่ยถ้ามันขาดน้ำในช่วงการพัฒนาการของผลเนี่ย มันจะส่งผลทำให้ ทุเรียนนั้นด้อยคุณภาพได้แล้วก็ขนาดของลูกขนาดของอะไรก็จะผิดเพี้ยน หรือแม้แต่ขาดน้ำในช่วงที่เรา การเจริญเติบโต ก็คือ มันก็จะส่งผลทำให้การเจริญเติบโตนั้น ผิดเพี้ยนไป นะครับ ในตัวสภาพอากาศ ที่เรามีอยู่นะครับในเขตภาคตะวันออกคงไม่มีปัญหาอะไรมากนัก เพราะว่าอุณหภูมิกลางวันกลางคืนไม่แตกต่างกันนะครับแต่ถ้าอุณหภูมิตอนกลางวันกับตอนกลางคืนแตกต่างกันเนี่ย มันบางคนก็บอกมันชอบเพราะว่ามันจะทำให้ทุเรียนบังคับออกดอกได้ง่ายขึ้น เพราะว่ากลางวันร้อนกลางคืนเย็นต้นทุเรียนมันเครียด การจัดการน้ำอะไรต่างๆมันก็จะเร็วการออกดอกก็สามารถบังคับได้ทั้งปี ที่ถ้าเราเห็นในสภาพบางพื้นที่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ก็คือ พอต้นไม้ใบแก่ปุ๊บ เรากักน้ำนิดหน่อยแล้วก็เปิดแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันก็จะ ทำให้ออกดอกได้เร็วขึ้น อันนี้ก็คือสภาพอากาศที่เหมาะสม แต่ก็อย่างว่านะครับในตัวอุณหภูมิเนี่ยคืออยากให้มันแตกต่างกันมากนักในระหว่างกลางวันกลางคืนแล้วก็ในระหว่างฤดูฝนกับฤดูร้อน ก็ไม่ควรจะแตกต่างกันเกิน เพราะ อากาศอุณหภูมินี้มันจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้มีผลผลิตต่อต้นมากหรือน้อยนะครับถ้าอุณหภูมิสูงเกิน38องศาเซลเซียสไปแล้วนะครับ ต้นทุเรียนจะ ปากใบจะไม่เปิด แล้วก็จะเกิดความเครียด ถ้ามันเป็นช่วงติดลูกนะครับมันก็จะสลัดลูกทิ้งก็คิดง่ายๆนะครับก็คือถ้า ตัวคนเราเนี่ยถ้าอุณหภูมิ38องศาแล้วเราไปยืนตากแดด ผมว่าเราก็จะอยู่ได้แค่ไม่ถึง3ชั่วโมงก็ต้องวิ่งเข้าร่มแล้วแล้วก็ไปเปิดพัดลมเปิดแอร์ แต่ต้นไม้มันยืนทั้งวันนะครับ ต้นทุเรียนมันก็ต้องถ้ามันไม่เครียดก็ ผิดปกติแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นพอต้นไม้เครียดนะครับการเคลื่อนย้ายสารอาหารต่างๆที่จะไปเลี้ยงลูกไม่สนใจแล้วครับก็คือสลัดลูกทิ้งเลย เอาเท่าที่มันจะเลี้ยงไหว เพราะฉะนั้นถ้าอุณหภูมิสูงเกินไปนะครับเราจะเห็นว่า จำนวนลูกต่อต้นทุเรียนมันจะเหลือน้อย นะครับอันนี้ก็คือเราต้อง ดูปัจจัยพื้นฐานก่อนที่เราจะเพาะปลูกด้วยนะครับในเรื่องของทุเรียนถ้าหนาวไป มันก็จะสลัดใบทิ้งใบร่วงไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหนาวไปเราจะลดอุณหภูมิยังไงเราก็ปรับเปลี่ยนเวลาการให้น้ำคือเราต้องศึกษานะครับในเรื่องของการทำทุเรียนเพราะว่ามันเป็นพืชที่อ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศมากกว่าพืชชนิดอื่นๆนะครับ
และนี่ก็เป็นมุมมองของทุเรียนยอดนิยมในแต่ละสายพันธุ์ จะเห็นว่าประเทศไทยของเรามีหลากหลายสายพันธุ์มากๆครับ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นถ้าคุณฟังจะเลือกปลูกสายพันธุ์อะไร ควรจะดูเรื่องของสภาพอากาศ ดิน น้ำที่เหมาะสมด้วยนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จแล้วก็ได้จับเงินล้านในการทำการเกษตรแบบปลูกทุเรียนนั่นเองครับ ติดตามได้ทุกสัปดาห์ทาง YouTube prd7podcast กับสาระดีๆที่เข้าถึงง่าย เล่าเรื่องจากคนทำจริง และมองอนาคตด้วยความหวัง ที่นี่คือเกษตรเงินล้านก้าวใหม่ของเกษตรกรไทย ที่ใครก็เริ่มต้นได้ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมปานชัยสารกามผู้ดำเนินรายการ ลาคุณฟังไปก่อน สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube prd7podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี 99.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด 92.75 เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว 103.25 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง prd7podcast